คนจะงามงามน้ำใจ ใช่ใบหน้า คนจะสวยสวยจรรยาใช่ตาหวาน คนจะแก่แก่ความรู้ใช่เกิดนาน คนจะรวยรวยศีลทาน ใช่บ้านโต ธรรมะสวัสดีพี่น้องกัลยาณมิตรทุกท่านนะครับ เช้าวันพฤหัสนะครับ ก็ถือว่าตรงกับวันไหว้ครู นะครับ วันนี้ก็ขออนุญาตนำ เทพศาสตราสามกษัตริย์หลวงพ่อเดิมนะครับ มาให้พี่น้องได้ชมได้ดูกัน เพราะว่า เล่มนี้ ก็มีกัลยาณมิตรนะครับมาจอง เพื่อ บูชาไป ปกปักรักษา นะครับ ก็นัดกันในวันนี้นะครับ บอกว่าถ้ามาแล้วก็จะโทรมาบอกนะครับ งั้นก็จึงขออนุญาตนำมา <laughs> รีวิวก่อนที่จะส่งมอบก่อน นะครับ เพราะว่า ผมก็รีวิวไปครั้งหนึ่งแล้วนะครับ แต่เล่มนี้ เป็นเล่มที่มีความสวยงามนะครับ ถือว่ามีความคลาสสิก ประวัติความเป็นมาก็ดี นะครับ ก็เป็นด้ามงาฝักงาด้วย นะครับ ความแห้งของงา คาบคายต่างๆชัดเจน นะครับ แล้วก็ เป็นมีดสามกษัตริย์ ถือว่า ปลายสุด ของ วัตถุมงคล เกี่ยวกับมีดนะครับ มีดสามกษัตริย์ นะครับ แล้วก็ ส่วนมากก็จะเป็นมีดที่ สั่ง ทำเป็นพิเศษ นะครับ ไม่ได้ทำมาทีละหลายหลายเล่มนะครับ ลักษณะอย่างนี้ จะสั่งทำพิเศษ นะครับ เพราะว่ามีดอย่างนี้ก็ ต้องเป็นมีด กลุ่มของ พวกที่มีเงินนะครับ นี่ก็ต้องเรียนกับพี่น้องอย่างนี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นสั่งทำพิเศษ คำว่าพิเศษมันก็ต้องแพงอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าวัสดุ ในการนำมาสร้างมีดนะครับ งา ก็ถือว่ามีความศักดิ์สิทธิ์ ในตัวอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ มีนาคมีเงินแล้วก็ทองคำนะครับ แล้วก็ เดี๋ยวมาดู มาชมกันชัดๆกันเลยดีกว่านะครับ เนี่ย ความแห้ง ของงาชัดเจนมากนะครับ เนี่ย ด้านนี้น่าจะ ผ่านการสัมผัสนะครับพกมาอย่างยาวนานเหมือนกัน เนี่ยนะครับ เล่มเดียวกันแต่ อีกด้านจะฉ่ำเป็น สีน้ำผึ้งนะครับ นี่ถือว่ามีความคลาสสิกมากๆนะครับ อีกด้านเหมือนที่ผมบอกนะครับเนี่ย ความฉ่ำ นะครับคลาสสิกมากๆเลยแล้วก็เป็นด้ามตัดด้วยนะครับ นี่ แม้แต่ละเส้นนะครับ ชัดเจนมากๆเลย นะครับนี่มีความสวยงามมีความเป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับ เงินก็เปอร์เซ็นต์สูง นะครับนี่แหละ ศาสตร์ ของ เทพสัตรา นะครับถือว่าเป็นเทพเจ้าแห่งเมืองสี่แควนะครับหลวงพ่อเดิม ก็ขออนุญาตนำให้ทุกท่านได้ชมได้ดูนะครับ บางทีบางท่านอาจจะคุ้นเคยบ้างไม่คุ้นเคยบ้างนะครับ กับผม แต่จริงๆแล้วผมก็ถือว่าเป็นอีก คนหนึ่งนะครับที่ผ่านประสบการณ์จริง ในการที่มีความรักมีความศรัทธา ต่อบารมีของครูบาอาจารย์และก็ เข้ามาศึกษาอย่างจริงจังนะครับ นะครับนี่ก็เป็นภายนอกของมีดโดยคร่าวๆนะครับเดี๋ยวให้ ทุกท่านดูส่วนของใบมีดเลยนะครับนี่สวยงามมากๆนะครับ ดูเหมือนเป็น เหล็กดำนะครับ นี่คราบไข่ ต่างๆชัดเจน นะครับก็ถือว่าสมควรกับ มูลค่าของมีดเล่มนี้นะครับ หลักก็ ประมาณ 20 ใบเทาขึ้นไป โทษที200 ใบเทานะครับ เนี่ย ก็นำให้ทุกท่านได้ดูได้ชมได้พิจารณากัน นะครับ ประวัติความเป็นมาก็ดีแล้วก็ความคลาสสิกการันตีนะครับศิลปะการตีมีดของช่าง สอน ถือว่าเป็นเอกลักษณ์ของช่างสอนมากๆนะครับ เอกลักษณ์อย่างไรนะครับนี่ นะครับ เสมาใบโพเต็มใบ3จุดนะครับ นะครับเนี่ย ด้านใน เขาเรียกว่าเก่าในเก่านอกนะครับ นี่งา การแตกลายงาชัดเจนนะครับ นี่แหละนะครับก็ถือว่าโชคดีเช้าตื่นขึ้นมาก็ได้มีโอกาสมารีวิวให้พี่น้องได้ชมได้ดูกันนะครับ หลักการพิจารณา นะครับเหมือนที่ผมบอกธรรมชาติต้องได้นะครับ ทุกอย่างดูง่ายนะครับเมื่อเราสัมผัสเราพิจารณาแล้วก็ สบายตานะครับ นี่ของแท้เราก็สามารถที่จะมีเขาเรียกว่าเซนส์นะครับสัมผัสได้เลย ด้วยบุญบารมี สิ่ง ที่เราสัมผัสนะครับเรามีความเชื่อมีความรักมีความศรัทธา นะครับ ขออนุญาตซูมอีกครั้งหนึ่งนะครับพี่น้องก็ได้เห็นกันชัดเจนเลยเนี่ย เน้นให้ดูเห็นกันชัดๆนะครับ วันนี้ก็น่าจะนิมนต์ท่านแล้วนะครับ ก็ต้องขอความแสดงความยินดีนะครับ กับ พี่น้องกัลยาณมิตรนะครับที่เปิดใจ จะเข้ามาดูเข้ามาชม มาเช่าบูชานะครับ นะครับก็พิจารณาดูได้นะครับเนี่ยสวยงาม นะครับถือว่า เป็นแรไอเทมอีก เล่มหนึ่งนะครับ พบเจอได้น้อยหายาก นะครับ นะครับก็ต้องขอขอบคุณ พี่น้องทุกท่านนะครับที่เข้ามาชม ถ้าคิดว่าดีมีประโยชน์ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ซึ่งกันและกันนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณมากๆนะครับ สำหรับผมแล้วก็ด้วยแก่นแท้ของหัวใจ ขอมอบความจริงใจซื่อสัตย์ตรงไปตรงมานะครับ มีสิ่งดีๆก็จะนำมารีวิวให้พี่น้องได้ดูได้ชมกันอย่าง ต่อเนื่องนะครับ เนี่ยเหมือนที่ ผมบอกนะครับ ในการรีวิวก็ ประมาณ10 นาที10 กว่านาทีไม่เกินนี้นะครับ ถือว่าเป็นการรีวิวแบบสั้นๆนะครับ นะครับแล้วก็เล่มนี้ถือว่า ผ่าน สนามการประกวดมาด้วยนะครับ เป็นมีดที่ ทุกคนให้การยอมรับนะครับคณะกรรมการต่างๆก็เทใจให้นะครับเล่มนี้ นะครับที่สนามประกวดจังหวัดนครสวรรค์นะครับถือว่า เป็น สนามที่มีความยิ่งใหญ่เกี่ยวกับ วัตถุมงคลนะครับเพราะนั้นก็ถือว่าโชคดีมากๆเลย นะครับแล้วก็ได้รับรางวัลมาเป็นที่การันตีนะครับนี่ หมายเลข2นะครับ ถือว่าเป็นที่สุดของที่สุดอีกเล่มหนึ่ง <laughs> เช่นกันนะครับ นะครับนี่แหละก็ ด้วยความรักความศรัทธาต่อบารมีของครูบาอาจารย์นะครับก็ขอน้อม นำมาให้ทุกท่านได้ดูได้ชมนะครับ ศึกษา เพราะว่าวัตถุมงคลนะครับมันเป็นสิ่งที่ ละเอียดอ่อน นะครับ คนที่จะชอบสิ่งนี้แน่นอนนะครับต้องถือว่ามีบุญมีบารมี นะครับเป็นบุคคลที่มีจิตใจที่ดีงามอย่างแน่นอน นะครับ เอาละนะครับสำหรับวันนี้ก็ ถือว่า สมควรแก่เวลานะครับ ถือว่าเป็นการทักทายกันเช้าๆนะครับที่ต่างจังหวัดอากาศดี ช่วงนี้นะครับฝนก็ตกบ้าง นะครับ ก็ถือว่าเป็นต้นฤดูหนาวปลายฝนต้นหนาว <laughs> นะครับแต่ถือว่าฝนยังเยอะอยู่นะครับในปีนี้ เอาละนะครับสำหรับวันนี้ก็ ต้องขอยุติการรีวิวไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับพบกันใหม่ EP หน้านะครับ ก็ขอ อำนาจบุญบารมีของหลวงพ่อเดิมนะครับจงปกปักรักษาพี่น้องกัลยาณมิตรทุกท่านนะครับ ให้ประสบแต่ความสุขความเจริญประสบแต่ความโชคดี ร่ำรวยมั่งคั่ง ทุกท่านนะครับ ผมสุพัฒน์ก็ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดี พี่น้องทุกท่านครับ